เนาะขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาโอ้โหแน่นอนเลย ขึ้นได้ไหม ขึ้นมาแน่จริงขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาโอ้โหขาลอยนะหลังลอยแล้วลอยแล้ว
ต้องบอกหูบอกว่า เพราะว่าวันนี้เห็นลงคลิปอยู่
มันจะขึ้นมาหา
เห็นลงคลิปอยู่ไอ้บอยปวดมาก
มันกินอย่างอื่นไหมพ่อ
ไม่ไม่พอใจ
มีอาหารไหมอาหารเม็ดอาหารอะไรไหม
อาหารไม่กิน
พอใจเจ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยนี่แหละครับ
ไม่เคยให้กินทักทีไปกินแต่น้อย
เนี่ย
อ่าใช้แก๊สน้ำตากับชาวกัมพู
นี่ผม ก็เห็นยาเดี๋ยวออกมาก็เห็นยาต้มน้ำต้มตาเห็นยา
เครื่องตัดหญ้า โอ้
โอ้ของตกคุณปีใช่เว้ย
นะพี่น้องท่านใดที่เข้ามาฝากกดแชร์ด้วยนะครับพี่น้องฝากเตือนภัยเข้ามา ชัดเจนของเรื่อง แจ้งสัญญาณด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณนะครับที่เข้ามานะครับ แจ้งสัญญาณด้วยนะครับที่ฝากเข้ามาชัดเจนมากนะครับ ฝาก คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับ อ่ามึงรู้ตัวไหมว่าอูเซนเขาจะจัดการมึงอ่ะ
ลอยแล้วขึ้นได้ไหม เอ้ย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 ความพยายามอยู่ที่ไหน หงายหลังก็ดองแตกนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ขึ้นบันไดมาแล้วเว้ย เฮ้ย เฮ้ยแน่นอนเลย ขึ้นบันไดมาขึ้นบันไดมา ขึ้นบันไดมาขึ้นบันไดมา ไปปึ๊บปึ๊บเนี่ย ไอ้มันกินอย่างเดียวไอ้นี่ก็เล่นอย่างเดียวเลย
มีตกนี่
ตัวนี้มันชื่ออะไรเนี่ย จำชื่อไม่ได้ไหม เหมือนกัน เอ้ย เอาจะขึ้นได้ไหมเอาเอียง
กินตะกี้เลยมันลื่น ลื่นฝน
ตายหมดสิทธิ์ลงซะ เจอน้ำฝนโอ้ไม่ไหวโอ้ไม่ได้ขึ้นมาเล่นด้วยแล้วจะมาเล่นขึ้นเล่นกับตาหมดสิทธิ์ อ่าหมดสิทธิ์เลย หมดสิทธิ์เลย มันจะขึ้นมาดูทีวีกับตา มาขึ้นมาขึ้นมาเอาให้ได้ เอาให้ได้เอาให้ได้ เอาให้ได้เอาให้ได้ เอามาลุ้นกันจะได้ไหมจะได้ไหม จะได้ไหมจะได้ไหม จะได้ไหม เฮ้ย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  เฮ้ยไงหลังไหมก็ไม่มีช่วยครับช่วยแต่จะเกินตัว ก็ไม่มีช่วยครับ อ่าดูหน้ามัน มึงก็ไม่มาช่วยกู อ่าจะต้องเอาให้ได้ ไม่ได้ทางโน้นก็ทางนี้ เออเออ จะขึ้นบันไดได้ไหม เพื่อนบอกมึงกลับ มึงกลับได้แล้ว อืมเอาใหม่ เราจะนั่งดูให้กำลังใจ อ่ะขึ้นใหม่ ชึบ กูต้องมาหามึง <laughs> มามามาขึ้นมาแน่จริงขึ้นมานั่งรออยู่นี่แหละมา ไม่ช่วยนะครับ กระดองจะแตกไหมเนี่ยไงหลัง เหนื่อยยังหมดแรงแล้ว โอ้เพื่อนบอก มันขยันแต่วะ ความพยายามอยู่ไหนนี่เต่ามันมีความพยายามนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะขึ้นได้ไหม เสียงดังด้วย บอกมึงดูถูกกูแท้ กูจะต้องขึ้นให้ได้ เดี๋ยวหาเหลี่ยมก่อนตรงไหนฝนไม่สาด ขึ้นมาชึบ โอ้สงสัยจะหมดแรง เปลี่ยนใจละยอมแพ้ ยอมแล้ว เย้ยไม่แน่จริงนี่ว่า เย้ยหมด เจอฝนสาดมันลื่นปกติมันขึ้นมาทุกวันนะเนี่ย มันจะขึ้นมาเล่นกับตา ตายหมดซิดยอมแพ้แล้ว โอ้เข้าท่าเถอะ เอาไม่เห็นกลัวแกเลย ไม่ดิ้นเลย
จับจับมันหรอก มันก็กลัวแหละแต่มัน
ถ้าปล่อยบินไหม
ปีน
เนี่ย โอ้ อันนี้อันนี้เรามันจะบินไหมหรือว่าให้มันกินมันกินใช่ไหมมันจะหนีไหม เออบินไป เดี๋ยวก็มาใหม่
แดงเก่ง หลอกเก่งจนเห็นได้ชัดว่า พวกเขามองประชาชน
เคยหันกันนี่ เสียหลายบาทเลยนะนี่ คือมันแต่ตัวน้อยๆ
ตายสักตัวไหม
กระโดดยังขนาดยังก่อนกระโดดออกไปตายตัวนึง
เอาเดี๋ยวเอาไปต้นจิกต้นจิก
อยากได้ไหมก็ขึ้นเจ็บได้เปล่าได้เจ็บ
โอ้ขึ้นไม่ไหวขึ้นไม่ไหวเอาที่เก็บแล้วเลย
เอานี่แหละใส่ใส่ถุงแบ่งถุงไปแล้วยกไปเลย
โอ้ เดี๋ยวใส่ถุงไป
ยกไปเลยมีคนแจกไหมต้นจิกก็เล็กต้นเต็งในลาว
นี่ โอ้
จิกอืม
เนี่ย จิกครับต้นจิกน้ำ